สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้มาดึกเลยนะคะ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็ แม่ครูรุงก็ไลฟ์อยู่นะคะ แต่ <laughs> ครูนูก็พอดีเราต้องแบบ ตั้งจิตไว้แล้วเนาะว่าจะออกมาแบ่งปันนะคะ เนี่ยวันนี้ครูนูจะพาทุกคนมาดื่มสเตลล่าไปด้วยนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ เพื่อนๆเข้ามาเราก็ฟังเพลงไปด้วย เดี๋ยวครูนูขอชงสเตลล่าก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ขอเอากรรไกรก่อน เอา มี แขกรับเชิญนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ บ้านครูนูฝนตกนะคะ ก็เลยมีแมลงเม่านะคะ อยากบินเข้ากล้องด้วยนะคะ เห็นไหมนี่มาเกาะหัวอยู่แล้ว อันนี้นะคะ เห็นไหมน้องเขาซองสวยมากนะคะ แพคเกจจิ้งสวยมากเห็นไหมคะ กล่องน้องสเตลล่านะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะครูนูหลงรักเขาตั้งแต่แรกนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อน ครูนูไม่เคยได้กินอาหารเสริมเลยนะคะ ทุกคนแต่ตัวนี้สเตลล่าเป็นอาหารเสริมที่ครูนูกิน ยี่ห้อแรกในชีวิตเป็นแบรนด์แรกในชีวิตค่ะแล้วครูนูก็มีจิตตั้งต้นว่าถ้าต่อไปฉันจะกินอาหารเสริม หรือว่าอาหารเซลล์ก็คือตัวนี้นั่นแหละค่ะนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราระหว่างที่รอนะคะ เพื่อนๆเข้ามานะคะ เราก็จะฟังเพลงแม่ครูลุงไปด้วยเดี๋ยวครูก็จะชงสเตลล่าให้กินนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คุณนูยอมรับเลยนะคะว่าบางสิ่งบางตัวเราก็ยังจำได้ไม่หมดนะคะ <laughs> แต่เราก็ คือรักเขาเนาะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราชงสเตลล่านะคะ คุณนูจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราบางคนที่ชอบเปรี้ยวนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำน้อยๆได้นะคะ นี่ซองนะคะ กัดอย่างดีนะคะ ก็ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ สวยตั้งแต่กล่องแล้วนะคะ ซองก็ยิ่งสวยฉะนั้นแล้วนะคะ ของสวยๆงามเราก็ต้องเก็บไว้นะคะ วันนี้นะคะครูนูเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะครูนูต้องชงก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งว่าจะมาชงสเตลล่าให้ทุกคนดื่มให้ทุกๆคนเห็นแล้วทีนี้เราอะคุยเพลินนะคะ ก็ไม่ได้ชงไปไปมาก็จบไลฟ์ซะนะคะ ก็เลยแบบ ไม่ได้อะ <laughs> ชงดื่มเลยนะคะ ระหว่างไลฟ์ ได้ยินเสียงเพลงกันไหมคะ นี่ละลายง่ายมากนะคะ ไม่ต้องคนเยอะคุณก็คนนานเกินไปนะคะ จริงๆแล้วสเตลล่าเป็นอะไรที่แบบละลายง่ายมากนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งรสใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นธรรมชาติมากนะคะ ก่อนที่ครูนูจะเข้าหัวข้อเรื่องในวันนี้นะคะ คือทักษะสำคัญนะคะของการขายออนไลน์ในยุคนี้นะคะ มันมีอยู่ 3 ทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดื่มจิบน้ำสเตลล่าก่อนนะ ฉะนั้นเนาะก่อนที่เราจะ ดื่มระหว่างเราคุยกันไปด้วยเราก็จะ จิบสเตลล่าไปด้วยนะคะ เรา ต้องทำตัวให้ เหมือนเนาะเวลาที่เราเห็นแม่รุ้งหรือว่าโค้ชโอนะคะจิบสเตลล่าในการระหว่างที่ไลฟ์ไปด้วยนะคะครูนุก็มีความรู้สึกอุ๊ยฉันอยากเป็นแบบนั้นนะคะพอวันนี้เราสามารถทำได้แล้วนะคะอยากเป็นอะไรก็เป็นได้ <laughs> ฉะนั้นวันนี้นะคะใครหลายคนที่ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แล้วนะคะและรู้สึกว่า อยากจะรู้เอ๊ะทำไมทักษะอะไรเอ่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่นัทขอบคุณมากเลยนะคะครูนูนะคะเข้าไปดูไลฟ์แม่ลุงไม่รู้จบหรือยังครูนูมาทำงานของครูนูก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปย้อนนะคะขอบคุณมากค่ะพี่นัทที่เข้ามาส่งพลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะฉะนั้นวันนี้เนาะ ช่วงนี้พวกเราทุกคนนะคะกำลังเจรไนตัวเองนะคะได้รับการเจรไนจากแม่ครูรุ้งโดยตรงเราก็เลยแบบมีความตื่นเต้นนะคะแล้วก็รีบมาเจรไนตัวเองทำตามหน้าที่ของเราด้วยเนาะทำด้วยความสุขทำด้วยความรักนะคะวันนี้เราได้ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แล้วนะคะหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทักษะสำคัญบนออนไลน์นั้นมันมีอะไรบ้างมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะขอเพียงแค่เราเรียนรู้และเปิดใจในการพัฒนาตัวเองนะคะคุณนุบอกเลยว่าทักษะแรกนะคะเป็ดเอาให้เสร็จค่ะใช่เนาะนั่นแหละเราต้องทำให้เสร็จภารกิจถ้าทำเสร็จเราก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าเราแบบ ถ้าไม่มีใบงานเหมือนเวลาเราทำงานไม่มีใครมาแบบยื่นใบงานให้เราบางครั้งเราก็ทำแบบมั่วไปเนาะ เนี่ยก่อนหน้าที่เราจะได้เข้ามาเจรไนตัวเองเจรไนเป็นเพชรเม็ดงามเราอาจจะทำมั่วบ้างไม่รู้จะโพสอะไรดีโพสแบบบางครั้งก็โพสบ้างไม่โพสบ้างเพราะว่าเราไม่มีความตื่นเต้นนะคะแต่วันนี้เราได้รู้แล้วว่าการที่เราจะทำงานสำเร็จนั้นนะคะพอมีคนบอกว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้และเราเองก็ต้องการประสบความสำเร็จฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเราด้วยความสุขค่ะฉะนั้นทักษะแรกเลยนะคะที่คุณต้องมีคือทักษะการพูดค่ะขอบคุณพี่นัทมากเลยนะคะที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะปิดโฆษณาก่อนเพลงจบแล้วเป็นโฆษณา <laughs> คุณนูยังไม่ได้แชร์ตัวเองเช่นกันค่ะฉะนั้นทักษะการพูดนะคะเป็นทักษะแรกเลยนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์และทุกคนที่ขึ้นมาทำงานบนออนไลน์ค่ะบางคนมีความรู้สึกว่าการที่เราขึ้นมาทำงานบนออนไลน์จะต้องมาเป็นแม่ค้าออนไลน์หมดเลยหรือเปล่านะคะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายสินค้านะคะจริงๆเราขึ้นมาทำงานออนไลน์แล้วก็ขายเหมือนกันค่ะถึงแม้เป็นโค้ชเป็นครูมาแบ่งปันความรู้นั่นก็คือการขายฉะนั้นทักษะการพูดเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้อย่างครูนูอย่างพี่นัทเมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้ขึ้นมาพูดหน้ากล้องหรือว่าไม่ได้มาสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในยุคนี้เราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้แบบนี้เนาะเราก็บางครั้งก็ขี้อายนะคะไม่กล้าพูด <laughs> แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการมาทำงานบนออนไลน์ ทักษะการพูดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในวันนี้หลายคนคิดว่าก็ฉันพูดไม่เก่งอ่ะเพื่อนครูนูมีนะคะบอกว่าเอ้าก็ครูนูอ่ะก็เป็นคนที่พูดได้แบบ โลก เหมือนกับว่าออฟไลน์อ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทักทายผู้คนอะไรแบบนี้แต่การพูดมันไม่เหมือนกันเวลาที่เรามาทำงานออนไลน์เราก็จะพูดมั่วๆก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เราก็ต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จยุคนี้คนสำเร็จมาสอนเราแล้วนะคะว่าให้เราทำแบบนั้นทำแบบนี้ฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณพูดไม่เก่งคุณก็แค่เรียนรู้ค่ะอย่างตอนนี้ครูนูพี่นัทหรือว่าทุกๆคนที่เข้าไปอยู่ในแบรนด์ลิเชตนะคะหรือแม้กระทั่งคนอื่นที่ขึ้นมาทำงานบนออนไลน์เราก็แค่เรียนรู้ตามคนสำเร็จของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ซิลินครูนูเห็นแบบสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะครูนูมา ถ่ายทอดนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำงานออนไลน์เราจำเป็นอย่างยิ่งที่มีทักษะแรกคือทักษะการพูดค่ะ ครูนูเข้าไปดูไลฟ์ของพี่ซิลินครั้งหนึ่งแบบวันนั้นเนาะแบบพี่ซิลินสวยแล้วก็พูดเก่งพูดดีมากเลยค่ะเป็นถึงแบบเขาเรียกเราปันเนียงเลยเนาะคนจีนเขาจะเรียกเราปันเนียงนะคะก็คือมีกิจการของตัวเองนะคะขอบคุณมากค่ะทำตามคนสำเร็จใช่ค่ะเนาะทำตามคนสำเร็จนะคะเราก็จะสำเร็จและถึงแม้วันนี้เรารู้ตัวว่าเรายังพูดไม่เก่งคุณนุกก็ยังไม่ได้พูดเก่งไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญมากแต่เรารู้ว่าถ้าเราเรียนรู้เราฝึกพูดเราฝึกเห็นไหมยังพูดผิดเลย <laughs> เราก็มั่นใจว่าเราสำเร็จและเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นแล้วทักษะการพูดนะคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในการพูดนั้นเราก็พูดตามแบบฉบับของเราค่ะบางคนนะคะแบบคนใต้คนเหนือคนอีสานนะคะก็บางคนบางครั้งน้ำเสียงสำเนียงไม่เหมือนกันขอบคุณพี่ซิลินเช่นกันค่ะ สำเนียงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนพูดเหนือบางคนพูดช้าบางคนพูดเร็วเราก็พูดตามแบบของเราเป็นตัวของเราให้มากที่สุดเพียงแค่พอเราเป็นตัวของเราแล้วเราก็แค่ปรับปรุงให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรานั่นเองค่ะและทักษะที่2ในวันนี้เลยนะคะที่เราควรที่จะรู้เลยว่าวันนี้การมาทำงานออนไลน์ฉันจะต้องเก่งทักษะการเขียนค่ะ ทักษะการเขียนในวันนี้ก็คืออย่างเช่นการโพสต์นั่นเองนะคะไม่ว่าเราจะมาทำงานเป็นแม่ค้าออนไลน์มาขายสินค้ามาขายตัวตนนะคะเราก็ต้องเขียนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโพสต์นะคะไม่ว่าจะเป็นแคปชั่นต่างๆนะคะเป็นลมใต้ปีกให้กันและกันค่ะใช่ค่ะเราทุกคนเป็นลมใต้ปีกเพื่อผลักดันกันไปด้วยกันเนาะไปถึงความสำเร็จนะคะพี่ซิลินเรา เรามั่นใจว่าเรามาอยู่ถูกฝูง เรามาอยู่ถูกจุด และเรามั่นใจว่าเราสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนฉะนั้นแล้ว เพราะเรารู้ว่าเรามีลมใต้ปีกที่คอยผลักดันเรานะคะเนาะทักษะการเขียนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งอย่างหนึ่งเมื่อก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ก็ชอบเขียนเช่นการเขียนไปมั่วแหละเขียนไปเรื่อยๆ แบบนี้เวลาที่เราไม่รู้ว่า เรา เวลาเหมือนเราเขียนบันทึกประจำวันอะไรแบบนี้นะคะ เราก็อุ้ยแม่ลุงทุกคนคะแม่ลุงไลฟ์ในไลน์ค่ะเดี๋ยวคุณนูก็จะรีบไปแล้วพี่ซิลินพี่นัทแม่ลุงไลฟ์ในไลน์นะคะ I am Diamond นะคะ เดี๋ยวคุณนูก็ จะรีบไลฟ์แล้วก็จะไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะฉะนั้นแล้วทักษะที่ 3 เลยนะคะครูนูไปเร็วเลยเนาะเพราะว่าแม่ลุงมานะคะ คือการใช้โซเชียลมีเดียนะคะ การใช้โซเชียลมีเดียก็คือการไลฟ์นะคะ แล้วก็การทำคลิปวิดีโอค่ะ นี่สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ถ้าคุณไลฟ์ไม่เก่งคุณก็ขึ้นมาไลฟ์ในทุกๆวันนะคะ และถ้าวันนี้คุณทำคลิปไม่เก่ง คุณก็แค่เรียนรู้ ตอนนี้มีคนสำเร็จโค้ชครูมากมายนะคะ ที่มาสอนให้คุณทำแบบฟรีๆค่ะวันนั้น ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูนูจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะไม่เจอกันก็รักกันเนาะพี่ซิลินขอบคุณค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูนูจะจบแล้วนะคะพี่นัทพี่ซิลินแม่มาใน I am Diamond Line นะคะ เข้าไปก่อนครูนูเดี๋ยวครูนูจะจบไลฟ์แล้วเช่นกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะครูนูขอฝากไว้เลยนะคะ ว่าทักษะการทำออนไลน์จะต้องมีทักษะการพูด ทักษะการเขียน ทักษะการทำโซเชียลมีเดียซึ่งมีการทำคลิปและการทำไลฟ์นะคะ ฉะนั้นถ้าใครทำคลิปไม่เก่งทำไลฟ์ไม่เก่ง ก็ให้ฝึกฝนในทุกๆวัน แล้วคุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำออนไลน์นั่นเองค่ะ ขอบคุณพี่นัทขอบคุณพี่ซิลินนะคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะแม่มาแล้วโค้ชโอเรียกเราแล้ว ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะโปรสเตลล่า2แถม2จะหมดแล้วนะคะ รีบสั่งเลยนะคะครูไปแล้ว ดื่มสเตลล่าบ๊ายบาย ไปค่ะพี่นัทไปค่ะน้องออยบ๊ายบายพี่ไปก่อนนะแม่มา สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกพลังใจที่มาให้สดและย้อนหลังนะคะบ๊ายบาย